สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนายในความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วคุณยังจะได้ไปต่ออยู่หรือไม่นะคะ เขายังเลือกที่จะไปต่อกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมานะคะ ว่าพลังงานความสัมพันธ์คุณและเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ได้ไพ่เดวิล เป็นความสัมพันธ์ที่มักจะมีประเด็นความสัมพันธ์ที่มักจะมีปัญหากันอยู่เสมอๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ราบรื่นไม่ได้มีความสุขสำหรับเราเลย ความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเอง เขามักจะมีในเรื่องของมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา เขามักจะทำให้เราทุกข์ใจในพฤติกรรมของเขาในการกระทำของเขาอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่ทำอะไรเขาอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงความรู้สึกเราเลย นะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะทำให้เราเสียใจมากแค่ไหน เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามนะ เขาจะเอาความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็แต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นึกอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยยั้งคิด นะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำก็ตาม เขานึกถึงแต่ความสุขของเขาเป็นหลักเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะไม่ว่าเขาจะคิดเขาจะทำหรือเขาจะพูดอะไรเนี่ย เขาจะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราเลย ตัวเราเป็นฝ่ายอดทนในความสัมพันธ์นี้มาตลอด อดทนเพราะว่ารักเขามาก ทั้งๆที่โดนเขาทำร้ายความรู้สึกมาตลอดเวลานะคะ แต่เราก็ยังรัก เราก็ยังมั่นคงต่อเขา เราก็ยังภักดีต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะ ได้ไพ่คิงดาบ เขาเป็นคนที่เอาเหตุผลตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ยึดถือตัวเองเป็นหลัก และเป็นคนที่ ค่อนข้างจะใจร้อนด้วย ได้ไพ่แปดดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นฝ่ายยอมเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ ยอมแบบ คือเขาเรียกว่าไม่กล้าแม้แต่ว่าจะในเรื่องของการพูดการอธิบายการให้เหตุผลอะไรเนี่ย เราแทบจะไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงอะไรออกไปเลย ภายนอกเราอาจจะดูสดใส ภายนอกเราอาจจะดูว่าเรารับได้ แต่ในใจเราเนี่ยต้องบอกเลยว่า ยับเยินสิ้นดี นะคะ มันมีแต่ความทุกข์ใจ มันมีแต่ความขมขื่นใจในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้อะนะคะมันไม่มีความสุขหรอกแต่ทำไมเราดึงตัวเราออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ทำไมเราถึงตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีก็ไม่รู้นะคะ ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่หกเหรียญ ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ High Priestess แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดถ้วยตัวเขาเองก็มีตัวเลือกเข้ามามากมาย มีคนเข้าหาก็มากมาย นะคะแล้วเขาก็มีความสุขกับการได้มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาด้วย ส่วนกับเรา นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในสถานะอะไรก็ไม่รู้ความชัดเจนไม่มีเลย และเป็นความสัมพันธ์ที่เวลาเขานึกจะมาเขาก็มา เวลาที่เขานึกจะหายเขาก็หาย ปล่อยให้เราอยู่กับคำถามมากมายในใจเรา ว่าตอนที่เขาไม่ได้มาหาเราตอนที่เขาไม่ได้เจอเรานะคะเขาหายไปไหน เขาไปกับใครซึ่งโดยในเซนส์เราเน่ะเรารู้อยู่แล้วแหละ นะคะว่าตอนที่เขาไม่มีเวลาให้กับเราตอนที่เขาไม่ได้มาเจอเราตอนที่เขาไม่ได้ว่างคุยกับเราเลยเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ นะคะด้วยลางสังหรณ์ของเราด้วยเซนส์ของเราเรารู้อยู่แล้ว แต่เราก็เลือกที่จะไม่เก็บมาคิด นะคะที่เลือกที่จะไม่เก็บมาคิดเป็นเพราะว่า เราไม่อยากที่จะเสียเขาไปอะนะคะเรารักเขามากรักจนยอมให้เขานะคะย่ำยีความรู้สึกเราอยู่ตลอดเวลา นะคะรักเขาจนลืมที่จะรักตัวเองด้วย ได้ไพ่ควีนถ้วย ได้ไพ่จัสติก ได้ไพ่ดู ได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วย นะคะในความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการรักๆเลิกๆกันมาหลายรอบแล้ว นะคะแต่ก็ตัดกันไม่ขาดสักทีหนึ่ง ตัวเขาเองถึงแม้เขาจะไปมีใครมากมายอยู่ตลอดเวลาก็ตาม นะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาหาคุณนะแต่กลับมาหาไม่นานเดี๋ยวเขาก็หายไปอีกตัวคุณเองคุณก็พร้อมจะให้อภัยเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งที่หลายครั้งนะคะคุณก็พยายามที่อยากคิดจะตัดใจจากเขานี่แหละ นะคะแต่พอเขามาง้อ นะคะพอเรานิ่งพอเราเงียบเขาก็กลับมาง้อเราแล้วพอเขาง้อเราเราก็ใจอ่อนอีกเราก็กลับไปให้โอกาสเขาอีกมันเหมือนเป็นการให้โอกาสเขาว่ากลับมาทำลายความรู้สึกเราอะเนาะ เรามีแต่ความรักเรามีแต่ความปรารถนาดีเรามีแต่ความหวังดีให้กับเขาอยู่เสมอนะ คือตัวเขาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะไปมีใครมากมายเพียงใดก็ตามแต่ลึกๆในใจเขานะคะเขายังรู้สึกว่าเรานี่แหละคือ safe zone ของเขา เนาะเขารู้สึกว่าเรานี่แหละนะคะคือก็เรียกว่าคือความรักที่เขาวางใจได้ไว้ใจได้ มันก็เลยทำให้เขาบางครั้งเหมือนกับมองว่าเราเป็นของตายเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเขารู้ว่าเราให้โอกาสเขาอยู่เสมอ และเขาก็รู้นะคะว่าเรารักเขา ได้ไพ่เด็กดาบนะคะ ได้ไพ่ห้าเหรียญ ได้ไพ่แห่งแมน ได้ไพ่ เด็กไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่10ไม้นะยิ่งนับวันความรู้สึกคุณนะคะก็ยิ่งมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความน้อยใจ คุณแทบจะไม่ค่อยได้โทษเขาเลยนะส่วนใหญ่คุณจะโทษตัวเองมากกว่า นะคะไปรักก็ทำไมไปให้อภัยก็ทำไมไปรอก็ทำไม สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งเหงานั่งเศร้า นั่งถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางใด มองไม่ออกเลย นะคะเดาใจเขาไม่ถูกเลย หลายครั้งที่เขาทิ้งให้เราโดดเดี่ยว ทิ้งให้เราต้องเศร้า ถ้าถามว่าเขาเคยแคร์ความรู้สึกเราบ้างไหมนะทุกครั้งที่เขาห่างหายไปจากเราทุกครั้งที่เวลาเขาไปกับคนอื่นเนี่ยเขาแทบจะไม่ค่อยได้ห่วงใยความรู้สึกเราเลย เนาะเพราะอย่างที่บอกอ่ะเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่ความรู้สึกของเขาลึกๆในใจนะเขาก็มองว่าคุณเป็นความรักที่ปลอดภัยของเขาเพียงแต่เขายังไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองได้ นะคะเขายังรักที่จะไปเรื่อยๆของเขาอ่ะเขายังมีความสุขกับการมีคนมากหน้าหลายตากับการเปลี่ยนคนรักเปลี่ยนคู่ควงของเขาไปเรื่อยๆเปลี่ยนคนคุยไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเขายังมีความสุขกับสิ่งนี้ของเขาอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าจะบอกว่าเป็นข้อดีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะไปคุยกับใครกี่คนก็ตามนะเขาก็ไม่ได้ให้ความ ชัดเจนหรือไม่ได้ให้ความจริงจังกับใครเลยสักคนเดียว นะคะเขาคุยคุยแล้วเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคนไปคุยคุยแล้วเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคนไป มีแต่คุณนี่แหละนะคะที่ไม่ว่าเขาจะยังไงสุดท้ายเขาก็จะกลับมา โดยที่เราไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปอะไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือความเสียใจ นะคะความเสียใจความน้อยใจ ว่าทำไมเขาไม่หยุดสักที ว่าทำไมเขาไม่เห็นความดีของเราเลยนะคะความดีที่เราทำให้กับเขาความรักความซื่อสัตย์ที่เรามีให้กับเขานะคะสิ่งอย่างต่างๆที่เราทำให้เขาเนี่ยทำไมเราถึงไม่ได้รับการตอบแทนมาในสิ่งที่ทำให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจบ้าง นะคะคุณเองคุณก็อยากให้เขาหยุดสักทีนะให้เขาหยุดที่เราสักที นะคะแต่เหมือนกับว่าเรายิ่งอดทนรอมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อยใจมากขึ้นเท่านั้น เราก็ยิ่งน้อยใจเราก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นเท่านั้น มันเหมือนว่าเราเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วสุดท้ายนะคะความสัมพันธ์นี้คุณจะได้ไปต่อไหมเขาจะไปต่อกับคุณหรือไม่นะคะไพ่5ใบ ไพ่คิงถ้วย ไพ่5ถ้วย ไพ่เฮอร์มิต ไพ่ควีนดาบ แล้วก็ไพ่7เหรียญนะคะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วคุณจะได้ไปต่อไหมเขายังอยากไปต่อกับคุณไหม นะคะ มันจะได้ไปต่ออยู่แต่จะเป็นการไปต่อที่ มันก็ยังไม่มีความชัดเจนเหมือนเดิมเขาก็ยังเป็นตัวเขาเหมือนเดิม นะคะ แต่ถ้าถามว่าวันข้างหน้าน่ะเขาคิดที่จะหยุดที่คุณไหมใช่วันข้างหน้าเขาคิดที่จะหยุดที่เรา แต่กว่าจะไปถึงวันนั้นเราจะอดทนรอเขาได้หรือไม่ นะคะ การเอาแน่เอานอนอะไรกับคนคนนี้ไม่ค่อยได้ เนาะอย่างที่บอกเขานึกจะไปเขาก็ไปเขานึกจะหายเขาก็หายเขานึกจะมาเขาก็มานะ แต่วันข้างหน้านะคะเขายังคิดอยากที่จะไปต่อกับคุณ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการอดทน ในการรอคอย ซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับเรา นะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอดทนกับเขามาเยอะแล้วคุณให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว บางทีคุณก็อยากที่จะตัดให้ขาดเหมือนกันนะบางทีคุณก็อยากจะใช้ความเด็ดขาดของคุณน่ะตัดจบไปสักทีหนึ่ง นะคะคุณไม่อยากให้มันคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยมันเสียเวลาชีวิตเรา แล้วมันก็บั่นทอนความรู้สึกเราลงไปเรื่อยๆจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีแนวโน้มสูงมากนะคะว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณแทบจะไม่ต้องไปตัดใจอะไรจากเขาเลยสุดท้ายแล้วคุณจะหมดใจจากเขาไปเอง และคุณก็จะหมดความรักหมดความรู้สึกอะไรต่างๆต่อเขาไปเอง และสุดท้ายแล้วคุณก็จะมารักตัวเองคุณไม่ต้องไปนั่งทนทุกข์ทรมานแล้วนะคะมันเหมือนเจ็บจนชินเจ็บจนชานะคะเจ็บจนวันหนึ่งคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว และในวันที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเนี่ย เขาจะหันกลับมานะคะหันกลับมาแล้วก็มานั่งเสียดายคุณในวันที่คุณหมดใจให้กับเขาแล้วค่ะ